สวัสดีครับสวัสดีปอมเปี่น้องติโรปรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหนาร้านประจำสัปดาห์ด้วยกันนะครับครับสําหรับในส่วนของเมืองลําปางนะครับก็ร้อนมากครับแล้วก็มีพายุฤดูร้อนเฮ้ยครับผมกพปอแมเปี่น้อง่อยู่โซนภาคเหนือนะครับในวันสองวันนี้นะครับก็จะมีพายุรดูร้อนกะอ่าดูแลตั้งบานก่อผดผลอนต้องการเกษตรกันไ้ตัวเองนะครับอ่ะวันนี้มาอัปเดตสินค้านาร้านนะครับผม อ่มีรถข้าไม้หนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับคูปุต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับคันนี้อ่ารถเดิมมดนะครับเดิมบางนังบวชเลยครับสีสันเดิมนะครับพร้อมเช็คพร้อมใจงานฮือนะครับเปลี่ยนน้มันเครื่องก๊อฟอย่างมดนะครับคันนี่ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP เป็นรถปีหกสามนะครับนี่นะนี่รถปีหกสามครับใจงานไปประมาณพันหกร้อยชั่วโมงครับยางเดิมกระแทหรอเดิมนะครับยางหน้าก็ มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใบมีดใบดันคานหลังสีเดิมหมดนะครับตุวมงลุลงมากแน่นจดนะครับนี่ยังบม่เคยตัดถอนเตือนนะครับอ่ะนี่ครับเป็นรุ่นตัดฐานรอได้นะครับนี่ครับนี่ก็เวรหลังมาตัวนะครับลดไหลแท้ๆนะครับสีเดิมนะครับนี่นี่สีสันห้องด้วยสานสีเดิมหมดครับงามครับก็นี่นะน้ำไฟอีกคันหนึ่งนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับมีใบดันนาครับฐานหกนอครับนอออ่ะ แก่ท้ายก็สีเดิมหมดครับเป็นเดิมโรงงานหมดครับยังไม่เปลี่ยนไม่แก้แด็นะครับเครื่องมาดูเครื่องครับนี่มากเดิมนะครับงามยุคแป๊บงามนะครับสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหอยหลาไวิ่งครับนี่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับส่วนกันนี่ซีศูนย์เอสพีนะครับนี่งามงามที่นะครับเตรียมจะส่งลูก้าเจ็ดซอนนะครับอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับเช็คพร้อมใช้งานให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่อ่ะขอบคุณเอฟซีมาครับส่วนการทัดไปกันนี่นะครับคูต้าเอลห้าศูนย์หีทีะครับกันนี่เป็นรถปี62นะครับเช็คความใช้งานให้ยางหน้าใหม่1คู่นะครับเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับมีแบดันหน้าแล้วก็ผ่านหกนะครับเนาะเครื่องเดิมอยู่นะครับยังเคยแก้เกื่อนะครับมีเก็บสีให้เรียบร้อยไปได้ยางหน้าใหม่ยางหลังก็ประมาณหกกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ กันนี้ชั่วโมงใจงานเรื่อยๆผมจำม่ได้อ่ะปันเกลีร้อยชั่วโมงนะครับกันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ผ่านหกนะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับเนี่ยกันนี้เช็คความใช้งานให้นะครับนี่ L5018DT ปีหกสองนะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผ่านหกนะครับการถัดไปนะครับสามหก SP คันบนนะครับ 2 7 9 0 0 0บาทนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับถ้าเอาเฉพาะใบดันหน้าอย่างเดียวแค่259เท่านั้นนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับพร้อมใช้งานนะครับส่วนการถัดไปนะครับปูปต้า L4018 SP คันนี้เป็นปี64นะครับเนาะอ่ารถยางเดิมติดกับรถมานะครับจะประมาณ70%เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกดูส่วนเครื่องยนต์นะครับยังเคยแก้เตือนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับกันนี่สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับมีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับอ่ากันนี้ใช้งานไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับสี่ส่วนเอสพีนะครับอ่าสามแสนแปดหมื่นเก้าพันส่วนกันนี้ยันมาเอสามเก้าสามทีนะครับสามสิบเก้าแรงนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเออมีแค่เฉพาะในส่วนของใบมีดครับเก็บสีมาหน่อยคือมันเรียบร้อยสวยงามหกร้อยชั่วโมงนะครับ ็นี่ราคาเงินสดสามแสนแปดหมื่นเก้าพันะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ฐานกวนหลังนะครับอ่าก็นี่รถปีหกสามนะครับใช้งานไปหกร้อยชั่วโมงนะครับท้าดาวกับดาวแค่สี่หมื่นห้านะครับพรเจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดปีนะครับพรกับยันหมากแค่ไปตอนไทยแลนด์นะครับเนาะท้ายงามอยู่ครับส่วนก็นี่นะครับวาอสามห้าหนึ่งอนะครับก็เป็นรถห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับดาวเพียงสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเจ็ดปีนะครับปีละเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะครับเนาะมีอุปกรณ์อ่าใบรันหน้าแล้วก็ผ่านนะครับไข้ซอหายุนะครับอ่าโทรมาสอบถามได้ที่บริษัทมิเทเตอร์สาขาลำปางครับเบอร์0813662756นะครับอ่ะวันนี้ก็นนะเสนอเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ